لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 لا إله إلا الله محمد.
ห้าพี่น้องอลูมิเนียม บริการงานกระจกงานอลูมิเนียมทุกประเภท บ้าน โรงแรม แมนชั่น มัสยิด เรายินดีบริการ งานเล็ก งานใหญ่ งานใหม่ งานต่อเติมเราพร้อม ห้าพี่น้องอลูมิเนียม 13/3 หมู่ 6 ตำบลสทิงหม้อ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา โทร 081 896 4192 081 896 4795 บริษัทสมานโฮมเซ็นเตอร์ จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิด อิฐหิน ดินปูนทราย และเหล็กรูปพรรณ ศูนย์บริการสีเบเยอร์ เลือกสีได้ตามใจชอบ บริการรถ JCB รถแมคโคร รถเกลี่ย รถถมดิน บริการทุกระดับประทับใจ ต้องสมานโฮมเซ็นเตอร์ หมู่ที่ 1 ตำบลสทิงหม้อ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา โทร 074 331 268
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ขอความสันติสุขมายังผู้ชมรายการทุกท่านนะครับผมอิหม่ามชาวลิต ปินสุวรรณอิหม่ามมัสยิดสุลต่านสุไลมานชา มาพบกับพี่น้องอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการกระบวนการไกล่เกลี่ย ประนีประนอมข้อพิพาทกิจการสมรสและมรดกนะครับ ซึ่งการ ไกล่เกลี่ยนั้นมันมีอยู่มากมายหลายเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องของครอบครัวดังที่ได้กล่าวรายงานไปหลายหลายครั้งหลายคราแล้วและก็เรื่องมรดกนะครับ ช่วงนี้ผมตั้งใจว่าจะมาพบปะพูดคุยกับพี่น้อง ในเรื่องของการวะกัฟ วะกัฟก็คือการอุทิศหรือการ กักกังทรัพย์สินนะครับอย่างเช่นตามความภาษาอาหรับเนี่ยซึ่งมีความหมาย ในรากของมันก็คือการเอาทรัพย์สินส่วนหนึ่งมากักขังไว้อย่างเช่นคำว่าวะกฟะยะกีฟูวะกฟัน หรือที่มีความหมายว่าฮาบะซายะฮบิซุฮาบะซันหมายถึงว่าเอาบังกักเอาไว้ ฉะนั้นวะกัฟในทัศนบัญญัติในตามหลักการเมื่อกี้ก็เป็นลักษณะของลุกอตันอย่างว่าชะรอียันหรือว่าชะรอันเนี่ยก็คือการกักสิ่งที่เป็นพื้นฐาน โดยเอาประโยชน์ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เอาทรัพย์มากักไว้โดยเอาประโยชน์ไปใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่มีเกียรติครับในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ ทำการวะกัฟกันไว้อย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่ อายะห์กุรอานในสุเราะตุลอิมรอนอายะห์ที่92ได้บัญญัติได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาอย่างที่อัลลอฮฺทรงตรัสว่า ลันตะนาลูบิรอฮัตตาตุนฟิกูมิมมาตุฮิบบูน วะมาตุนฟิกูมินชัยอินฟะอินนัลลอฮะบิฮิอาลีม ซึ่งมีความหมายว่าพวกท่าน ทั้งหลายจะยังไม่ได้รับความดีจนกว่า จะบริจาคในสิ่งที่ท่านทั้งหลายรักเสียก่อน และสิ่งใดที่พวกท่านบริจาค แน่แท้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงทราบผู้ทรงรอบรู้นะครับฟะอินนัลลอฮะบิฮิอาลีมพระองค์ผู้ทรงรอบรู้ จากอายะห์ดังกล่าวนี้นะครับ ก็มีหะดีษบทหนึ่งที่ได้นำเรียนท่าน อุลามะต่างๆก็ได้บอกกล่าวกับท่านในเรื่องของคุณค่าของการวะกัฟญาริยะห์ อย่างเช่นหะดีษของ อานัสอิบนุมาลิกอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ และกล่าวว่าลัมมานะซะลัต ลันตะนาลุลบิรฮัตตาตุนฟิกูมิมมาตุฮิบบู ญาอะอบูตัลฮะอิลานบีศ็อลลัลลอฮุอิลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็มีซอฮาบะห์คนหนึ่งคืออบูตัลฮะได้มายังท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ได้กล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์ ยะกูลุลลอฮ์ตะบารักวะตะอาลาฟีกิตาบิฮิลันตะนา ลุลบิรฮัตตาตุนฟิกูมิมมาตุฮิบบูน ท่านอบูตัลฮะมายังท่านศาสดาและกล่าวว่าโอ้ศาสนทูตของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทาน อายะห์อัลกุรอาน ที่บอกว่า พวกท่านทั้งหลายจะไม่ถึงสู่ความดีจะยังไม่ได้รับความดี ฮัตตาตุนฟิกูจนกว่าท่านทั้งหลายจะได้บริจาคในสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายหวงแหนและมีความรัก นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกล่าวกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการทาง TMTV นะครับ ก็แปลได้ความว่า เมื่ออบูตัลฮะห์มายังท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือท่านต้องการที่จะบริจาคในสิ่งที่ท่านหวงแหนที่สุดนั่นก็คือสวนหนึ่งที่ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเคยใช้ดื่มจากน้ำ ในสวนนั้นนะครับแล้วก็บริจาค ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ ได้กล่าว กับอบูตัลฮะว่าบัค อบาตัลฮะซาลิกะมาลุนราบิฮุน กบันนะฮูมินกะวะรดัตนาฮูอะลัยกฟะญะอัลฮูฟิลอักรบีน فصدق به أبو طلحة على ذوي رحمه قال كان منهم أبي أو وحسن หะดีษบทนี้ก็หมายถึงว่าการ บริจาคเป็นสิ่งที่เหมาะสมเป็นสิ่งที่สำคัญ เนื้อหาของหะดีษก็แปลว่า สรุปได้ว่าเมื่ออายะห์นี้ได้ถูกประทานลงมา พวกท่านก็จะยังที่บอกว่า พวกท่านจะยังไม่ได้รับความดีจนกว่าท่านจะได้บริจาคในสิ่งที่ท่านรักเสียก่อนอบูตัลฮะก็มาท่านศาสดารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและกล่าวว่าโอ้สารทูตของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีดำรัสไว้ในคัมภีร์ของพระองค์ว่า ลันตะนาลู บิรฮัตตาตุนฟิกูมิมมาตุฮิบบูนพวกท่าน และอบูตัลฮะก็บอกว่าทรัพย์สินแท้จริงทรัพย์สินของฉันที่ฉันรักที่สุดก็คือ ไบรูฮะ ท่านอานัสกล่าวว่ามันเป็นสวนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยเข้าไปอาศัยร่มเงาและดื่มน้ำ บัดนี้มันเป็นของอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และเกรียงไกรและเป็นของสารทูตของพระองค์ฉันปรารถนาเพียงความดีของมัน และความเป็นมิ่งขวัญของมันท่านจงจัดการกับมันตามแต่อัลลอฮ์ จะให้ท่านเห็นความเหมาะสมเถิดท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ดีทีเดียวนั่นคือทรัพย์สินที่เพิ่มพูนเรารับมันจากท่านแล้วและเราก็คืนมันให้ท่านดังนั้นท่านจงนำมันไปมอบให้กับญาติ สนิทเถิดอบูตัลฮะ ได้นำไปมอบให้แก่ญาติของเขา อานัสกล่าวว่าในจำนวนญาติของอบูตัลฮะนั้นก็มีอุบัยและฮัสซันร่วมอยู่ในหมู่ญาติของเขาด้วย การที่นำเรื่องราว หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำเล่าท่านนะครับก็จะได้เห็นว่า สุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาเหล่าสาวกที่ปฏิบัติกัน นั่นก็คือการ วะกัฟ เพื่อจะเอาส่วนที่เป็นกำไรส่วนที่ดีๆไป หล่อเลี้ยงสังคม นะครับหล่อเลี้ยงสังคม หล่อเลี้ยงญาติพี่น้องอย่างเช่นท่านเนี่ยนะครับเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย ท่านก็อาจจะวะกัฟญาริยะห์ ที่ดิน10 ไร่ 5 ไร่ และหรือวะกัฟที่เป็นสวนปาล์มหรือสวนยางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อจะได้ประโยชน์จาก ที่ดินบน เรือกสวนนาไร่บนที่ดิน จะได้ใช้จ่ายในวิธีทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขณะนี้บทบาทหนึ่งที่เราตระหนักกันอยู่เราเห็นกันอยู่นั่นก็คือการที่พี่น้องวะกัฟญาริยะห์ ในเรื่องการสร้างมัสยิดการปลดหนี้มัสยิดสุลต่าน หรือการที่ท่านเอื้อประโยชน์ วะกัฟ ไครอต ให้กับ ช่อง TMTV ที่พี่น้อง กำลัง ดูชมรายการอยู่ หรือ พี่น้อง ช่วยมาดูแลเด็กกำพร้าอยู่ ขณะนี้พี่น้องที่มีเกียรติครับสังคมต่างๆในบ้านเรือนเราก็เป็นสังคมที่ยังขาดแคลนอยู่เยอะอีกมากมาย เราอยากจะฝึกเป็นอุปนิสัยให้มุสลิมทุกคนเนี่ยนะครับวะกัฟ เราจะเห็นว่าหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งรายงานจากญะบีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่ามาบะกียะอะฮัดุนมินอัศฮาบิรอซูล ไม่มี ซอฮาบะห์คนใดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีความสามารถละฮูมิกดารุนอิลลาวะกฟ ที่มีความสามารถ จะไม่มีใครเลยนอกจากทุกคนจะทำการวะกัฟ เพราะการวะกัฟเนี่ยจะนำ มาซึ่งการพัฒนาอย่างมากมาย อย่างที่เช่นมหาลัยอัลอัซฮาร์ ในกรุงไคโรหรือในมัสรียในกรุงประเทศอียิปต์เนี่ยนะครับ นักศึกษามากมายไปศึกษาในประเทศอียิปต์ทั้งก็แต่ละปีเนี่ยอัซฮาร์ก็ ให้ทุนการศึกษา ในมุสลิมต่างๆทั่วโลกมากมาย เพราะอัซฮาร์ได้รับทรัพย์จากการบริจาคของมุสลิมที่ดีใจอบอ้อมอารี และก็อัซฮาร์ก็จะนำทรัพย์สินเหล่านั้นมาบริหาร อย่างเช่นบริหาร ท่านวะกัฟที่ดินมา100 ไร่10 ไร่2 ไร่3 ไร่ก็แล้วแต่ อัซฮาร์ก็จะทำเป็นสวน ส้ม สวนอินทผลัมสวนต่างๆและเอากำไรเหล่านั้นมานะครับกำไรเหล่านั้น มาจัดการในเรื่องของออกอฟทั้งหมดเรื่องของสาธารณสมบัติทั้งหมด อัซฮาร์มีบ้านเช่ามีโรงงานมีต่างๆมากมาย มาดูแลครูบาอาจารย์ในมหาลัยสามารถเปิด มัดรอซาต บานันมันบานีนนะครับโรงเรียน สตรีโรงเรียน หญิงและชายทั่วไปในประเทศอียิปต์ ทำนองเดียวกันในอินโดนีเซียก็เหมือนกันนะครับ มหาลัยกอนตอร์เนี่ยนะครับที่อยู่ที่โมโรโกของอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็มีที่ดินวะกัฟจากพี่น้องที่วะกัฟให้เป็นองค์กรแล้วก็จัดการบริหารมีร้านค้าของสถาบัน มีมหาลัยมีโรงเรียนและให้ทุนการศึกษา และก็มีที่นาที่พี่น้องวะกัฟนาจากการบริหารทรัพย์สินเหล่านี้และจากการดูแลเด็กกำพร้าดูแลการศึกษาดูแลไม่ดูแลเด็กดูแล คนที่ได้โอกาส ในทำนองเดียวกันในมาเลเซียในมหาลัยบุคอรีในลักกีดา ก็จะมีทรัพย์สินที่พี่น้อง มุสลิมได้วะกัฟเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นที่นาที่ดินสวนปาล์ม แล้วก็เอากำไรต่างๆเหล่านี้ไปพัฒนาแล้วก็เอากำไรมาจากการมาบริหารคุณค่าของการวะกัฟเนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ฉะนั้นในประเทศไทยผมอยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะครับอย่างเช่นว่าขบวนการตามระเบียบตามกฎหมายเราก็มีกฎหมายสูงสุดเรามีผู้นำสูงสุดนั่นก็คือเชคุลอิสลามหรือ ท่านจุฬาราชท่านสำนักจุฬาราชมนตรี ลงมาก็เป็นกรรมการอิสลามประจำจังหวัดลงมาก็เป็นกรรมการอิสลามประจำมัสยิด ฉะนั้น อยากจะให้ ท่านทั้งหลายถ้าหากว่าท่านเชื่อมั่นในองค์กรใดๆเนี่ย องค์กรใดๆที่ทำเกี่ยวกับเรื่องไครอต เกี่ยวกับเรื่องของ สาธารณสมบัติเนี่ยนะครับอยากจะให้ท่านที่ท่านศรัทธาผม ท่านเชื่อมั่นในตัวผม นะครับท่านก็บอกว่า ถ้าหากว่ายังเป็นอย่างนี้อยู่อิหม่ามดูแลเรื่องนั้นดูแลเรื่องนี้มากมาย ต้องมีภาระในการค่าใช้จ่าย น่าจะมีอะไรสักอย่างที่จะเป็นกองทุนในการดูแลในการจัดการ อย่างเช่นท่านบอกว่าท่านมีที่ดินอยู่ประมาณ กี่ไร่ก็แล้วแต่นะครับท่านบอกว่าต้องการให้มัสยิดสุลต่านดูแลเพื่อจะเอาผลกำไรเหล่านี้นำไปพัฒนามัสยิดพัฒนาคนพัฒนาดูแลเด็กกำพร้าดูแลคนขัดสนดูแลคนยากจนดูแลคนด้อยโอกาส หรือในขณะที่เกิดอุทกภัยต่างๆมากมายเนี่ยก็ช่วยกันดูแล หรือถ้าหากว่าท่านศรัทธาในสถาบันมูลนิธิอัมซะห์ท่านก็บอกว่า ฉันมีที่ดินอยู่ในตรงนั้นตรงนี้2 ไร่ 3 ไร่ หรืออะไรก็แล้วแต่ท่านก็บอกว่าพร้อมที่จะ วะกัฟญาริยะห์วะกัฟให้กับมูลนิธิอัมซะห์เพื่อจะเอาผลกำไรเหล่านี้มาดูแล สถาบันการศึกษามาดูแลโรงเรียนซานาวีมาดูแลครูบาอาจารย์มาดูแลนักเรียนที่อาจารย์ยูซุฟพงศ์กวีดูแลอยู่ที่จะส่งเป็นค่าทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่อยู่ในประเทศอียิปต์หรือประเทศต่างๆหรืออาจจะดูแลคนด้อยโอกาสที่ยังไม่มีที่อยู่อาศัยคนยากลำบากเหล่านี้เป็นต้น อยากจะให้ทรัพย์สินถ้าหากว่าพี่น้องมุสลิมเรา นะครับทั่วประเทศเนี่ยขณะนี้ผมคาดว่าประมาณ10 ล้านเนี่ยนะครับ10 ล้าน ถ้าหากว่าเป็นคนที่มีฐานะดีร่ำรวยมีทรัพย์สินสัก500,000 คนเนี่ย นะครับ500,000 คนเนี่ยเราก็กระจายกันดูแลทรัพย์สินต่างๆในส่วนเหล่านี้เพื่อจะให้สังคมมันขับเคลื่อนได้ ท่านก็ดูว่าหลักการวะกัฟเนี่ยมันมีอยู่อย่างมากมายก่ายกอง นะครับส่วนหนึ่งก็เพื่อดูแลสังคม อีกส่วนหนึ่งอย่างที่ท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ จากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซามาตัลอินซานะอินกอตอะอามัลูอิลลามินซะลาซะติอัชยา เมื่อมนุษย์เสียชีวิตลงการงานทุกอย่างขาด นอกจากมีอยู่3สิ่งด้วยกัน3ประการด้วยกัน หนึ่งในนั้นซอดะกอตินญะรียะตินเอาอิลมินยุนฟะอูบิเอาวะลดินศอลิฮินยุดอะอูละฮู ยัดอะอูละฮู เราก็ทราบ ทุกคนทุกองค์กรทุกหน้าจอบรรดาทุกครูอุลามะเราพูดถึงเรื่องของการไครอตเรื่องของการขอรับบริจาคก็จะพูดหะดีษนี้ซึ่งรายงานโดยอิหม่ามมุสลิมอบูดาวูดติรมิซีและนาซาอีนะครับซึ่งเป็นหะดีษซอฮีฮ์เนี่ยบอกว่าเมื่อ ทุกคนเสียชีวิตลงเนี่ย การงานอามัลต่างๆขาดนะครับนอกจาก3ประการคือซอดะกอตินญะรียะติน เอาอิลมันยุนฟะอูบิฮิความรู้ที่เป็นประโยชน์และลูกที่ซอและห์นะครับที่ขอพรให้ขอดุอาให้กับพ่อแม่ของเขา ส่วนนี่คือส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ย เหมือนกับหะดีษที่รายงานมาก่อนหน้านั้นนะครับว่าเมื่ออบูตัลฮะได้ยินโองการอัลกุรอานประทานลงมายังท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งรายงานจากอานัสเนี่ยท่านก็มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยความรักด้วยความศรัทธาด้วยความอีหม่าน ก็จะต้องการจะบริจาคในส่วนเหล่านี้และก็ต้องการให้ท่านศาสดาจัดการส่วนนี้ ให้กับพี่น้อง มุสลิมในขณะนั้น นะครับซึ่งทราบกันอยู่แล้วว่ามุฮาญิรีนที่อพยพจากมักกะฮ์สู่มะดีนะห์นั้นเป็นมุสลิมที่ยากจนลำบาก นะครับในทำนองเดียวกันณขณะนี้ เมื่อเรามาอยู่ประเทศไทยเราเกิดประเทศไทยเราเป็นคนไทย มุสลิมบางส่วนก็ได้รับมรดกมาอย่างมากมาย จากพ่อแม่นะครับมรดกส่วนหนึ่ง แต่บางคนเนี่ยก็ยังไม่มีความดีใดๆที่จะ ถ่ายทอด นำส่งความดีไปยังพ่อแม่ ผมว่าประการหนึ่งที่ดีที่สุดก็คือการวะกัฟ ท่านมีทรัพย์สินสมมติว่าท่าน มีเงินอยู่ในบัญชี10 ล้าน100 ล้านเนี่ย ในจำนวนเหล่านี้ถ้าเอาซะกัตก็ 2.5 100 ล้านก็2 ล้าน2 ล้าน 5 แสน นะครับ2 ล้าน 5 แสนถ้าหากว่าท่านมีซะกัตแต่ถ้าหากว่าท่านออก 10% ด้วยความอีหม่านด้วยความศรัทธาเหมือนกับพี่น้องมุสลิมในตุรกีเนี่ยออก 10% เพราะต้องการให้มุสลิมได้ขยับอย่างรวดเร็วในการ จะให้ ช่วงชิงโอกาสให้มันการพัฒนาสังคมมุสลิมให้รวดเร็วขึ้น ไม่ให้ล้าหลังตามภาวะเศรษฐกิจตามภาวะของศาสนิกอื่น นะครับที่เกิดขึ้น ในทั่วโลกในขณะนี้นะครับทั่วโลกในขณะนี้ 10% ท่านก็100 ล้านท่านก็บริจาค10 ล้าน 10 ล้านพี่น้องที่มีเกียรติครับ10 ล้านโอกาสอย่างนี้10 ล้านเนี่ย สามารถ ซื้อสวนปาล์ม ได้50 ไร่50 ไร่ถ้าท่านศรัทธาในตัวผมอิหม่ามฮานาฟีพินสุวรรณอาจารย์ผมชาวลิพินสุวรรณเนี่ยนะครับอิหม่ามมัสยิดสุลต่าน หรือท่านศรัทธาในอาจารย์มุสตาฟาอยู่เป็นสุขท่านก็บอกว่าอาจารย์ผมมีเงินอยู่เท่านี้ผมต้องการบริจาคเท่านี้ขอให้ท่านไปซื้อสวนปาล์ม นะครับในภาคใต้หรือในภาคกลางที่อยู่ใกล้ๆกันเพื่อจะเอาผลผลิต จากแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ มาเป็น ดูแลสังคม เพราะว่าสวน50 ไร่เนี่ย นะครับสวนปาล์มตัดได้ปีนึงเดือนนึง2 ครั้ง ก็คาดว่า เป็นแสนนะครับได้กำไรได้ผลผลิตเป็นแสน แสนหนึ่งเนี่ยต่อเดือนเนี่ยนะครับมีความหมายมหาศาล ปีหนึ่งก็เป็นล้าน ล้านเนี่ยเราสามารถที่จะ มูลนิธิหรือมัสยิดสุลต่านหรือองค์กรต่างๆที่ท่านศรัทธาเนี่ย ก็จะได้ เป็นมือบน ไม่ต้องเป็นมือล่างรับอยู่ตลอดเวลา เหล่านี้ถ้าเรามีคนที่ผู้ใหญ่ใจดีสัก นะครับสัก10 คน นะครับให้ช่องนั้นช่องนี้มูลนิธินั้นมูลนิธินี้ หรือมัสยิดสุลต่านหรือให้กับ สำนักจุฬาราชมนตรี นะครับหรือให้กับ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด สงขลาหรือสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ ท่านก็บอกว่าผมยืนอยู่ผมไม่ต้องบอกจำนวนเงินก็ได้ นะครับท่านสามารถบอกเบอร์ผมขอบริจาค เท่านี้หรือท่านมีเงินแล้วท่านกลัวว่า มนุษย์กลัวมันจะอย่างนั้นอย่างนี้ความไม่มั่นใจจะเกิดขึ้นท่านมีเงินบอกว่าท่านต้องการจะบริจาค10 ล้านแต่ท่านบริจาค10 ล้านท่านกลัวว่าเงินต่างๆไปใช้ ไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ ท่านก็นำเงิน10 ล้านไปซื้อสวนปาล์มสวนยางซื้อที่ นะครับแล้วก็เอาที่เหล่านั้นมาบริจาค เสร็จแล้วมูลนิธิหรือมัสยิดต่างๆก็จะสามารถที่จะพัฒนา ได้ที่ดินมา50 ไร่อาจจะเป็นปลูก สวนลองกองสวนเฮาะ สวนส้ม สวนอะไรก็แล้วแต่ที่ตลาดต้องการ หรือ สวนปาล์มหรือสวนยาง จะเอาผลผลิตเหล่านี้มาพัฒนาสังคม นะครับไม่ต้องเป็นผู้เป็นมือล่างอยู่ตลอด อย่างนี้เพราะผมไปอ่านหนังสือแล้วก็เจอหะดีษต่างๆมากมายที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขณะว่าซอฮาบะห์สมัยก่อนนะครับซอฮาบะห์เนี่ย ซึ่งมีรายงานจาก ท่านยาบีรเนี่ย บอกว่ามาบะกียะอะฮัดุนมินอัศฮาบิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีสาวกคนใดนะครับที่ทิ้งการวะกัฟทิ้งการบริจาคซอฮาบะห์ที่มีฐานะนะครับที่เป็นอาลิซุฟะห์ที่เป็นคน มิสกีนก็มีแต่ซอฮาบะห์ ที่มีพอมีฐานะหน่อยเนี่ยนะครับ มีกระดาษต้นมีความสามารถเอลาวะเขาก็จะทำการวะกัฟ กับสังคมณเวลานี้ พี่น้องสังคมณเวลานี้มุสลิมนะครับตั้งแต่นราธิวาสจนถึง เหนือสุดอำเภอแม่สอดหรือจังหวัดแม่สอด มุสลิมซึ่งมีฐานะ ดีมากมายนะครับท่านก็ รวมตัวกันหรือท่าน อาศัย ความอีหม่านของท่าน ความศรัทธาของท่าน และต้องการให้องค์กรหนึ่งองค์กรใดดูแลทรัพย์สินที่ท่านวะกัฟ เพื่อจะเอาผลกำไรเหล่านั้นมาดูแลสู่สังคม สังคมมุสลิม ในประเทศไทยก็จะเป็นสังคมที่น่ารัก เป็นสังคมที่คนที่มีความสามารถคนที่มีอามานะห์ นะครับจะสามารถดูแลสังคมได้อย่างเข้มแข็ง เรามีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับพื้นที่ของผมเนี่ย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ ค่อนข้างที่จะลำบากเป็นชาวประมง ขณะนี้พี่น้อง ในพื้นที่ก็ทราบว่า กุ้งปลาในทะเลมันก็ ร่อยหรอไปเกือบจะไม่มีนะครับการอาชีพประมงก็ลำบากขึ้น พอลำบากขึ้นปัญหาเรื่องยาเสพติด ปัญหาของคนด้อยโอกาสปัญหาของเด็กเร่ร่อนปัญหาของ เด็กเรียนไม่จบหนังสือเรียนมากมายก่ายกองเนี่ย สภาพเหล่านี้คงจะไม่แตกต่างกับสภาพในภาคอื่นๆนะครับภาคอื่นๆฉะนั้นเราหากว่าคนที่มีฐานะดีดูชมรายการผมอยู่นะครับ ซึ่งผมจะออกในรายการของ 2 ทุ่ม จนถึง สองทุ่มสามสิบ ในเวลา30 นาทีนะครับมาในช่องของ รายการของไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาทที่พูดวันนี้ในเรื่องวะกัฟเนี่ยพอคดีเข้ามาวะกัฟแล้ว ไม่ชัดเจน พอผู้วะกัฟเสียชีวิต รุ่นลูก ก็แบ่งกันเป็นมรดก เพราะการวะกัฟ ไม่ได้แยกโฉนดออกมา ไม่ได้บอกให้ชัดเจน นะครับไม่ทำไม่เป็นเรื่องเป็นราว หลายคดีเข้ามานะครับสะสางกันหาพยานกัน มาบทมาสาบานกันนะครับต้องใช้เวลามากมาย เพราะการวะกัฟบางครั้งวะกัฟมาแล้ว 30-40 ปีแต่เอกสารสิทธิ์ยังอยู่ในแปลงใหญ่นะครับวะกัฟ5 ไร่10 ไร่2 ไร่ แต่ที่ดินยังอยู่แปลงใหญ่บางกรณีลูกก็พาไปจับนำไปตั้งแบงค์ ในสงขลามีอยู่ 2-3 มัสยิดนะครับวะกัฟที่ดินให้สร้างมัสยิดมัสยิดสร้างแล้ว แต่ที่ดินลูกพาไปจำนองเอาไว้นะครับเหล่านี้ที่เราต้องสังวรฉะนั้นจะต้องบอกกล่าวกับพวกเราว่า ขอให้ท่านวะกัฟแล้วให้ชัดๆให้ชัดเจน นะครับก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮฺทรง ฮิดายะห์ ส่งทางนำให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้พิเกตได้คิดได้พิจารณาว่าทรัพย์สินใดควรจะวะกัฟยาริยะห์ทรัพย์สินใดควรที่จะตกเป็นมรดกตกทอดกับลูกกับหลานแล้วก็จัดการทำให้เรียบร้อยในเรื่องของมรดกก่อนท่านเสียชีวิตแล้วก็ท่านเก็บบางส่วนเอาไว้นะครับเก็บบางส่วนเอาไว้ เพื่อที่จะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิต ไว้ เพราะกลัวว่าถ้าท่านแบ่งให้ลูกหมดแล้ว กลัวว่าจะไม่มีใครมาดูแลท่าน นะครับด้วยความปรารถนาดีขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้ผู้ที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
บริษัทสมานโฮมเซ็นเตอร์จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิด อิฐหินดินปูนทราย และเหล็กรูปพรรณศูนย์บริการสีเบเยอร์ เลือกสีได้ตามใจชอบ บริการรถ JCB รถแมคโคร รถเกลี่ย รถถมดิน บริการทุกระดับประทับใจต้องสมานโฮมเซ็นเตอร์ หมู่ที่ 1 ตำบลสทิงหม้อ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา โทร 074 331 268 5 พี่น้องอลูมิเนียม บริการงานกระจก งานอลูมิเนียมทุกประเภท บ้าน โรงแรม แมนชั่น มัสยิด เรายินดีบริการ งานเล็ก งานใหญ่ งานใหม่ งานต่อเติมเราพร้อม 5 พี่น้องอลูมิเนียม 13/3 หมู่ 6 ตำบลสทิงหม้อ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา โทร 081 896 4192 081 896 4795
Together, together. رسول الله لا إله إلا الله محمد.